นี่เกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้มีอะไรครับ พระมานะครับ มีพระมาครับ หมอหนุ่มก็มีนักคนนักข่าวมานะครับ ครับผมพระท่านมานะครับ นี่ก็มีอมรินทร์ทีวีมานะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ก็พี่องค์พี่อ๋อหรือว่ายาหนุ่มยาหนิงนะครับ ก็มาถ่ายครับ มีเหตุการณ์อะไรวันนี้ครับ นี่ครับ เกิดอะไรขึ้นนะวันนี้นะครับ นี่ครับพอฟงพอเฟิงก็มานะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่พระมาก็อมรินทร์ทีวีมาครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ พระท่าน
สร้างแล้วไม่อยากให้ทุบ
ครับ ครับ
เสียดาย
ครับ
ที่ว่ากรมหลวงชมทางคงรู้อยู่ที่ธรรมาพูด
ใช่ พอจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีเม็ดเงินเข้าประเทศอีกเยอะนะครับท่าน
ใช่เดี๋ยวเราท่องเที่ยว ใช่ เอาดินทำให้ดีกบให้ดี
ครับ
ขุดให้ดีซ่อมแซมบูรณะ
ครับ
ขึ้นมาสำเร็จได้เราหลายคนช่วยๆกันเดี๋ยวมันสำเร็จ
ครับเพราะว่าต่างประเทศอีกหลาย ๆ ประเทศเจ็ดสิบกว่าประเทศจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ จะมาดูองค์ปู่พญานาคเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มาดูสวยสดงดงามของประเทศไทยเนี่ยครับ
ใช่ใช่
หาน้อยมากครับ ที่ช่างฝีมือจะจะฝีมือประณีตขนาดนี้ครับท่านครับ
ใช่นั่น
ครับ
เดี๋ยวลงลงสีก็เรียบร้อย
ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวขอตัวก่อนโยมนะ
ครับครับท่านครับ
โอกาสหน้ามีโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมอีก
ครับเดี๋ยวกลับกันเนาะ กลับมาแล้วนะ
มาจากสารคาม
มาสารคามเนาะ อ๋อนี่ครับ ต้องดูหมายเลขทะเบียนครับเผื่อจะไป แทงหวยรวยเบอร์กันเนาะ <laughs> ครับ นี่ครับ ทะเบียนนี้หรือเปล่าเนาะใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เอาคันนี้นะครับ สี่สี่แปดสี่นะครับ
นี่นะครับ
อายุลุงพลสี่สิบสี่นะครับอย่าลืมนะครับอายุลุงพลสี่สิบสี่ สี่แปดสี่หมายถึงอะไรครับ สี่สี่แปดสี่ลุงพลเกิดเดือนแปดนะครับอย่าลืมนะครับลุงพลเกิดเดือนแปดนะครับสี่แปดสี่ก็คือลุงพลอายุสี่สิบสี่ลุงพลเกิดเดือนแปดก็คือเดือนสิงหาคมครับวนไปวนมานะครับนี่ครับจำหมอหนุ่มไว้นะครับ สี่สี่แปดสี่ลุงพลเกิดเดือนแปดนะครับครับผมหมอหนุ่มครับครับครับสวัสดีครับนี่ครับลุงพล
โอ้นี่หมอนุ่มไหม สวัสดีครับหมอนุ่มไหม หมอนุ่มที่เราเรานวดไหมสวัสดีครับเออ
ครับผมหมอหนุ่มครับครับทะเบียนนี้ครับผม
นี่เราจะโทรหาน่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับครับ นี่ครับ ครับ ทะเบียนรถสี่สี่แปดสี่หมายถึงอะไรครับลุงพลอายุสี่สี่นะครับนะครับ นี่ครับ จำไว้นะครับ นะครับ สี่สี่แปดสี่ ครับผมปู่มาสี่สี่แปดสี่หมายถึงว่าลุงพลอายุสี่สี่นะครับ ลุงพลเกิดเดือนสิงหาคมก็คือเดือนแปดครับผมอ๋อครับครับ
เห็นเห็นแต่เรา เห็นแต่ตอนนี้เนาะ
ครับผมครับครับวันนี้ก็มา
แต่ก่อนอยู่นั่นก็อยู่นครปฐมแต่อยู่ไหน
โอ้ครับผมอะครับอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
อ่า อ่า
บ้านนะครับแล้วก็ไปอยู่เกาะพะงันเกาะสมุยภูเก็ตพังงากระบี่ไปทั่วหมดแล้ว
บ้านบ้านเจ้าอยู่หันบ้านน้องปูนครปฐมกันเหรอ
ครับ โอ้นครปฐม
เจ้าว่าถามน้องแนว
ครับผม
เราว่าอยากถามเจ้าอยู่
ครับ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 
นะ พี่ช้างพี่ช้างมา
อ๋อครับครับอาจารย์ครับ
เราอยู่นครปฐมกัน
อ๋อครับ สวัสดีครับพระอาจารย์ครับสวัสดีครับ
จับปูเรียกว่าจับเส้นนะปู
บ้าน นะครับบ้านหมอหนุ่มอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับอยู่ตรงสายใต้ใหม่ตลิ่งชันนะครับบ้านอยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้ โอ้
พุทธมณฑลสายหนึ่งที่มันมีสายใต้รถทัวร์ตรงนั้นนะครับ ครับ
อืม
เลขทะเบียนนี้สวยนะครับเพราะว่าลุงพลอายุสี่สิบสี่ครับแล้วก็เกิดเดือนเดือนแปดคือเดือนสิงหาคม
โอ้ โอ
ครับ
้
แล้วก็ เอ่อองค์ปู่ความยาวสี่สิบสี่เมตรครับความสูงแปดเมตรครับผมครับ
เจ้าของกับเรา
ครับ
บอกลุงพลบอกว่าให้ไปหาพระที่ทำสะเดาะเคราะห์ต่อตาเสริมบารมีได้นะ
ครับ ครับ
อันนั้นน่ะก็จะดีขึ้น
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่เอ็ดปลายปีต้นสี่สองจะมีปัญหามาตลอดเลยนะ
ครับ ครับ
มาสี่สามสี่สี่นี่แหละ
ครับ นะครับ
เพราะอันนี้เหตุมันเกิดปีสี่สามเนาะ
ครับทะเบียนรถท่านนี่โอ้โหมีที่มาที่ไปเลยเนาะเพราะว่าองค์ปู่พญานาคความยาวสี่สิบสี่เมตรนะครับความสูงแปดเมตรแล้วทะเบียนท่านสี่สี่แปดแปดสี่ใช่ไหมครับ
เออ
โอ้โหตรงอายุลุงพลสี่สิบสี่เนาะ ส่วน ข้างหลังแปดสี่หรือเปล่าเนาะ สี่สี่แปดสี่เนาะ
สี่สี่แปดสี่เหมือนกัน
อ่าใช่ครับนั่นแหละครับก็เลยโอ้โห
ให้แกไปทำสะเดาะเคราะห์ต่อตาเสริมดวงบารมีขึ้นมา
ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวท่านจะดีขึ้นเอง
ครับท่านครับสาธุครับสาธุครับสาธุครับท่านครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับก็ทะเบียนรถของพระอาจารย์นะครับ นี่ครับสวัสดีครับสี่สี่แปดสี่ สี่แปดสี่หมายถึงว่าอายุลุงพลสี่สี่ปีนะครับส่วนเลขแปดก็คือความยาว ของปู่ความสูงแปดเมตร ครับผม นี่แหละครับ
เจ้าก็ได้มาอยู่พี่อยู่ไหนเห็นแต่ใน
ครับอยู่นี่มาเก้าเดือนแล้วครับเกือบเก้าเดือนแล้วครับ
อืม
<laughs> ก็
สมมุติจับเส้นให้เขาบ่
จับเต้นจัดกระดูกอะไรประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้มันจับไม่ได้ก็มีโควิดอะไร
จับอยู่
อะไรต้อง drop ไปก่อนครับ ครับ ใช่ครับ
เห็นด้านออก
ครับ
แล้วได้ได้นวดได้หยังบ่เนี่ย
ก็รอโควิดหมดก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เขาเขาบอกให้ให้หยุดก่อนเนาะ
ยังก็ขาโคจะบาทก็บาทเดียว
ก็แล้วแต่จะทำบุญครับ
แล้วแต่สิให้
แล้วแต่จะให้ครับ
ว่าปู่ว่าโอ้ถ้าเจอแล้วจะให้นวดให้หน่อยปู่บอก
ครับครับ <laughs> ใช่ครับ ทะเบียนสวยนะครับเนี่ย
กลับแล้วครับ
ครับโชคดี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 ครับ
โชคดีเด้อโชคดีทุกคนเด้อโชคดีโชคดีกลับแล้วจ้าโชค
เพื่อน
ครับ
ดีดวงดีเด้อได้เงินได้
เพิ่นคือบ่ให้เพิ่นนวดจ้ะ
<laughs> ครับ
ได้ใช้สุขภาพแข็งแรง
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นคือมีนวดจ้ะเห็นหมอนุ่มบ่เห็นหมอนุ่มคือมีเพิ่นนวดมื้อนี้น่ะ
ครับ
นวดบ่สั่น
เพิ่นนวดเลยนี่ดิม่วนมาเลยแหละมาแล้ว
ครับ ครับ ก็ ดับไปก่อนครับรอรอโควิดก่อน
จับรถ
<laughs> รอโควิดรอโควิดหายก่อน
อะไร โอ้ยไม่ต้องถ่ายพระมาแล้วนวดให้เพิ่นเลย
เออเราไม่รู้ว่ากล้องมันเยอะครับ
อ๋อ
นักข่าวเยอะครับนักข่าวเยอะครับ
อ๋อจะเป็นไรโอ้ยทำบุญไปเลยเนาะหมอหนุ่มเนาะ
<laughs> ครับ อันนี้
อาจารย์เหนื่อยนะ
ครับก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปเจอหมอหนุ่มที่ที่นู่นครับ ครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ขอบคุณนะครับนี่วันนี้มาบรรยากาศสวยๆครับพระอาจารย์ก็ให้ดีๆครับส่วนเลขทะเบียนนะครับ วนไปวนมานะครับสี่สี่แปดสี่ก็คือว่าลุงพลอายุสี่สิบสี่ครับ ความสูงของปู่ปาริจิตนาคราชแปดเมตรนะครับแล้วก็ ลุงพลเกิดเดือนแปดนะครับสี่แปดสี่หรือสี่สี่แปดอะไรก็สี่แปดสี่แทงไปแล้วครับนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ลุงพลเกิดเดือนแปดนั่นแหละครับ ความสูงของปู่ปาริจิตนาคราชคือ แปดเมตรเหมือนกันแล้วก็ความยาวของปู่ปาริจิต ยาวสี่สิบสี่เมตรนะครับแล้วก็ลุงพลอายุสี่สิบสี่ด้วยครับเนี่ยแหละครับก็แทงวนไปวนมานะครับ อาจจะออกสักงวดนึงครับงวดไหนนะครับไปแล้วครับพระอาจารย์ครับ ไปแล้วครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ครับ อมรินทร์ทีวีก็อยู่ตรงนี้นะครับอมรินทร์ทีวี เกิดขึ้นได้นะครับอมรินทร์ทีวีครับนี่ครับ อยู่กับพี่นี่ครับ น้องนัทน้องนัทนี่ครับ น้องนัทก็มาดูตรงนี้นะครับน้องนัท นี่นะครับน้องนัท ก็มาเดินตรงนี้ครับน้องนัท น้องนัทก็เดินไป ดูอะไรต่ออะไรครับน้องนัท นะครับ ย่านหนิงนะครับ น้องนัทก็เดินไปนะหน้าบ้านลุงพลนะครับนี่ครับ แล้วก็นักข่าวครับนักข่าวก็นี่ครับ คนถ่ายครับ ถ่ายครับ น้องนัทก็ไปถ่ายเดินไปทางนู้นนะครับนี่ครับ ดูครับบรรยากาศตรงนี้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่อยู่หน้าร้านหมอหนุ่มครับ คนก็แวะเวียนมาเยอะแยะมากมายครับ เราก็อยู่แม้ตรงนี้กับยูทูบเบอร์ครับ อยู่กับยูทูบเบอร์ เดินดูบรรยากาศครับปู่ปาริจิตนาคราชตรงนี้ครับนี่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนี่เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้มีอะไรครับ พระมานะครับ มีพระมาครับ หมอหนุ่มก็มีนักคนนักข่าวมานะครับ ครับผมพระท่านมาครับ นี่ก็มีอมรินทร์ทีวีมานะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับนี่ก็พี่องค์พี่อ๋อหรือว่าย่าหนุ่มย่าหนิงนะครับ ก็มาถ่ายครับมีเหตุการณ์อะไรวันนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้นะครับนี่ครับพอฟงพอเฟิงก็มานะครับนี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่พระมาก็อมรินทร์ทีวีมาครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับพระท่านครับ
สร้างแล้วไม่อยากให้ทุบ
ครับ ครับ
เสียดาย
ครับ
ที่ว่ากรมหลวงชมทางคงรู้อยู่ที่ธรรมาพูดเนี่ย
ใช่ พอจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีเม็ดเงินเข้าประเทศอีกเยอะนะครับท่าน
ใช่เดี๋ยวเราท่องเที่ยว ใช่ เอาดินทำให้ดีกบให้ดี
ครับ
อุดให้ดีซ่อมแซมบูรณะ
ครับ
ขึ้นมาสำเร็จได้เราหลายคนช่วยๆกัน
ครับเพราะว่าต่างประเทศอีกหลายๆประเทศเจ็ดสิบกว่าประเทศจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับจะมาดู
ใช่ใช่ใช่
องค์ปู่พญานาคเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
มาดูสวยสดงดงามของประเทศไทยเนี่ยครับ
ใช่ใช่
หาน้อยมากครับที่ช่างฝีมือจะจะฝีมือประณีตขนาดนี้ครับท่านครับ
ใช่นั่น
ครับ
เดี๋ยวลุงลงสีก็เรียบร้อย
ใช่ครับ
อ้าวเดี๋ยวขอตัวก่อนนะโยมนะครับผมโอกาสหน้ามีโอกาสหน้าจะมาเยี่ยม
ครับครับท่านครับ ครับ